ครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะ ตลาดปิดแล้วนะคะ
ครับ
เอาไม่อยู่อีกแล้ว ไม่สามารถยืน 1505
ก็มันอย่างนี้แสดงว่าสัญญาณการ กลับตัวมันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าจะลงเลยมันก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน
อืม
ก็เก้ๆกังๆนะครับ
ค่ะ อืม
รอเม็ดเงินที่เขาฟันอยู่ นะครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมก็ยังรอยังมีความหวัง แล้วก็ตัว Windows นะครับพรุ่งนี้วันหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ตัวที่เขาฟันเนี่ย ถ้าดูอยู่ก็ที่บอกไปคือขายจบไปแล้วประมาณ มูลค่าโครงการรวมกันประมาณ 4,000 ล้าน แล้วก็ที่เห็นเริ่มออกมาเรื่อยๆก็สักประมาณ 6,000 ล้านบาทแล้วมันก็ถือว่าเยอะ นะครับ รวมกันก็หมื่นล้านบาทอะนะครับ ก็รอ ความหวังจากที่เขาฟันละกัน ส่วนตัว ยกเลิกกฎอัยการศึกก็เหมือนตลาดก็ไม่ได้ตื่นเต้นนักนะครับ
อืม
ผมถามหน่อยว่าสนามบินนี่ตรงจะพังแล้วใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
<laughs> มีอะไรหรือเปล่าทำไมมันลงอะไรเกินเหตุขนาดนั้น
ใช่
<laughs> ก็คือมองคือยิ่งสนามบินนะมันกระทบจำกัดมากนะจากที่ตัวICAO
อืม
เขามาลดอันดับเครดิต
ค่ะ
นะครับของตัวการบินพลเรือนเราอะนะครับซึ่งมันไม่จำเป็น
อืมอืม
มันมีสายการบินอื่นมาบินลงของเราตั้งเยอะแยะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดูในประเทศมันก็ยังโหคนเยอะจะตายนะครับ ผมก็ยังมองเป็นโอกาสในการซื้อตัวนี้ต้องซื้อนี่แหละ
อืม แต่ดูเทคนิคแล้วไม่สวยนะ ให้ซื้อตรงนี้อีกเหรอ
อ๋อถ้าซื้อแล้วก็ รอก่อนครับผม
เคืองนะ ให้รับทุกครั้งเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวสิใจเย็นเราเป็นนักลงทุนไง ก็เนี่ยครับประมาณถัดไปเนี่ย
ทุนตลอดเลย ค่ะ
ประมาณถัดไป275 262
ค่ะ 275
อ่าฮะถ้าเกิดว่าสมมติรับไปที่บอกประมาณเหนือ290ใช่ไหมที่ผมแนะนำไปอ่ะไม้แรกใช่ไหม
ค่ะค่ะอืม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 ค่ะค่ะ
อ่าฮะ ถ้ามันหลุด290มาแล้วไม่ได้คัดลอใช่ไหมครับ
อืมอืม
ตอนนี้ก็ จริงก็ไม่ต้องคัดก็ได้นะถ้าแบบถือยาวหน่อย
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าดอมูมันอย่างตอนที่ยกตัวอย่างก็ได้ตอนที่ครั้งที่แล้วอะ ที่เหมือนทางภาครัฐจะเล็งลด ไอตัวค่าฟรีสนามบินอะ
ค่ะ
อันนั้นมันยังกระทบเยอะกว่าอีกนะ
เออ
ใช่ไหมฮะสุดท้ายมันก็ลงแป๊บเดียวมาขึ้นต่อ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้มันแบบเป็นแบบกระทบจำกัดมากอะ
ฮะ
ที่หนักก็เป็นสายการบินแต่อันนี้เป็นสนามบินมันคือมันไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้วอะฉะนั้นลงมาก็น่ารับอยู่ดีอะนะครับสุดท้ายแล้วมันก็
อืม ค่ะ
คือพูดง่ายๆก็คือซื้อไม่เจอข่าวร้ายอะฮะ
อืมอืม
ใช่ไหมมันก็นั่นแหละอือฮึ
อืม
นะครับพี่ม่อนอย่าเสียงอ่อยนี่ครับ
เป็นสิกำลังดู derivative อยู่
<laughs> ดูพุทธแบบพี่
โอ้
อืม ก็ระวังหน่อยละกันเดี๋ยวเผื่อมันพรุ่งนี้มันอัตราการลงมันน้อยแล้วก็ไปซื้อระวังติดนะ
<laughs> อ่าฮะ อ่า
ถัดไปเนี่ย275
อ่าค่ะ 275 คัดนะถ้าหลุดเนาะ
อ่าฮะครับผมดู ถ้าหลุดก็
เห็นพี่นิพนธ์ให้เรารับตรงไหนพี่จำไม่ได้เมื่อกี้สองของคุณนี่262 275 290
ใช่ผมมีสองแนวแล้วกัน 275กับ 262
อืมอืมอืม อืมอืม
นะครับอย่าง AAV เนี่ยก็เก่งนะก็ rebound เร็วเหมือนกันนะ
ค่ะ
ฮะคือผมมองรอบนี้เต็มที่ก็ 4.76 4.8 อะ
อืม
นะครับวันนี้ทำ low 4.9 แล้วฟื้นมาเร็วเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ครับก็มองคือเรื่องจีนเนี่ยยังไม่ confirm นะ
ค่ะ
คือที่ confirm มากสุดก็คือแค่ ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ใช่ไหมฮะที่ห้าม
อ่า
charter flight แล้วก็ห้ามเราเพิ่ม ตัวของรอบการบินใหม่เข้ามา
ตัว charter flight มันจอแจที่สุดแล้วไทยแลนด์เข้าไปเกาหลีกับญี่ปุ่นอ่ะ
ถ้า AV อ่ะเป็นจีนกระทบมากกว่าฮะเพราะว่า charter flight มันเยอะ
อืมอืม อืม flight มันเยอะ
อ่าฮะใช่แต่ถ้า
วันนี้เขาห้ามประเทศไทยเข้าประเทศเขาไกลๆว่างั้นเถอะ
ก็มันยังมีไอ้บินประจำอยู่ไงครับ
อืมอืม
ยังได้อยู่แต่ว่าไอ้ตัวที่บินที่เพิ่มขึ้นใหม่อะห้าม ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เขามาตรฐานสูงฮะ
อืมมาตรการเขากลัวเนาะจอแจที่ว่าล่ะ
ใช่
รู้เขาเสียหาย
ก็ แต่จีนเนี่ยผมว่าต้องดูก่อนเพราะว่า สายสัมพันธ์เราดีใช่ไหมฮะนะฮะนายกอาจจะไปคุยนอกรอบได้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็
มันเกี่ยวเหรอวะ ยุ่งยุ่งสายสัมพันธ์เลยเนาะตอนนี้พัวพันนัวนัง
เออไม่เป็นไรจีน
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกแล้วจีนเขาเป็นมิตรแท้เรานะอย่าไปเคืองเขาแบบเขามาเที่ยวบ้านเราแล้วไปทำไอ้นู่นนี่นั่นแบบมันสกปรกอ่ะ
อ่ะ เออช่างเรื่องข่าวเถอะไปดูเทคนิคให้พี่ก่อนแล้ว
อืม
AAV ใช่ป่ะ
ก็นี่ไงก็นี่ก็คือลงบอกลงมาประมาณ 4.76 4.8 อะผมมองเต็มที่รอบเนี้ย
แต่มันทะลุ 75วันไปอีกแล้วนะ
อะไรนะครับ
มันทะลุไอ้เส้น75วันอะ ไส้มันทะลุมาแล้วนะ
โอ้ย อย่าไปนับราคาปิด นะฮะอืม
<laughs> เอาราคาปิด <laughs> โอเคเอาราคาปิดนะ 5 บาท50
ครับ โอ้อันนั้น มันโหลดอาจจะมีคนเคาะร้อยหุ้นก็ได้พี่
โอเคโอเคอ่ะดูให้อ่ะอ๋องมันเถียงมันเถียงเอา
ถูกไหมฮะมันต้องดู สรุปภาพรวม demand supply นะที่ตลาดนะพี่ใช่ไหม
ค่ะ โอเค ค่ะค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวพอ random เนี่ยชัดเจนเลยว่าความต้องการซื้อหรือขายมากกว่ากันใช่ไหมอย่าง AV อ่ะ
อืมอืม ค่ะค่ะ
ปิดกระโดดกี่ช่องเนี่ย
505ปิดมา 50 10 ตังก็
505ปิด 515 สองช่อง
สองช่อง
สองช่องใช่อ่าฮะ
อ่ะ
10 ล้านกว่าหุ้น
อืมอ๋องเธอทำเปล่าเนี่ยไทยพาณิชย์อ่ะ
อือฮึ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็น top pick ประจำไตรมาส 2ของเรา
เป็น top peak
ที่คิดเหมือนกัน
เดี๋ยว top พังแล้วอ่ะงานนี้ไม่ peak แล้ว อ่ะสู้เขาไปไทยพาณิชย์สู้
โอ้ยอะไร นี่มันเพิ่งเริ่มเองนะมัน top pick ไตรมาส
ค่ะ
2คือเดือน 4เดือน 5เดือน 6นะฮะ
อ๋ออาจจะกดช่วงเดือนต้นๆเนาะ
กดเพื่อแบบราคาปิดต่ำไงจะได้แบบ
จะได้ high peak จริงๆ
ดูเยอะเมื่อ เทียบกับราคาปิด ถูกครับใช่ใช่อ่าฮะ
<laughs> เออ ตกลงให้เท่าไหร่
ก็เนี่ย
AV
ราคาพื้นฐานนะครับ
ใช่ค่ะ
8 บาท
8 บาทแล้วถ้าต่ำกว่าพื้นฐานเท่าไหร่
ก็เหมือนเดิม6เดี๋ยวนะครับตอนนี้ 6.2 อะเหมือนเดิมอะแนวแรกก็ 6.2 แล้วก็7 บาท
ฮะ
7 บาทผ่านไปได้8 บาทเนี่ยฮะ
เอาพื้นฐาน8 บาทต่ำกว่าพื้นฐานคือ6 บาทนะ
ใช่ครับก็ยังมองเหมือนเดิมคือกำไรปีนี้มันก็อย่างน้อยมันต้องไปเท่าเก่าอะที่มันเคยพีกอะ
ค่ะ
ประมาณ1,000 กว่าล้านอะแล้วราคาหุ้นมันไม่ใช่เท่านี้อยู่แล้วอะ
ค่ะ อืม อ๋อได้
นะครับแล้วก็
อ่ะ
ครับ
ถ้าใครติด AAV กับ AOT ก็
เอางี้แล้วกันคือถ้าใครติดขายไม่ทันแล้วเนี่ย
จัดการกับคุณอ๋อง ค่ะ
นะครับก็ อาจจะต้องแบบถือยาวหน่อยแต่ผมว่ามองว่ามัน อย่างน้อยเนี่ยคือจากณปัจจุบันเวลาเนี้ย นับไปอีกอย่าง3 เดือนก็พอละผมมองราคาไม่ใช่เท่านี้น่าจะมากกว่า
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ว่าง่ายๆครับ
อ่ะ
ที่ผมมองนะ
ครับ ครับ
คือก็พูดง่ายๆคืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวปีนี้มันเด่น
อืมอ่า
นะครับ
อืมอ่ะ
ก็นั่นแหละ
อืมอ่ะ
ทนความผันผวนระยะสั้นหน่อยละกันนะครับ
ค่ะอ่ะต่อไป
เพราะว่ายังไงก็แต่ตัวเนี้ยมันผมว่าแก้ไขได้นะแต่ต้องรอหน่อยเพราะว่าเขาจะประกาศผลอีกที
อืม อืม
สิ้นพฤษภาคมใช่ไหมฮะ
ค่ะอืมได้
ใช่ครับผมนะครับฝากไว้2 ตัวแล้วส่วนตัวที่ชอบอยู่ก็
อ่า ค่ะ อ่า
EPG เหมือนเดิม
ค่ะค่ะ
นะครับไปขายประมาณ10 บาท
อืมอืม
ครับ
ค่ะตัวที่7ตัวที่ให้ KBank KTB True DCC AP AAV ใช่ไหมคะ ตัว7ตัวอยู่ในกลุ่มนี้หมดเลย
ใช่ใช่ก็เป็นหุ้นประจำไตรมาส
ค่ะ
2ของเรานะครับเดี๋ยวมันจะมีหุ้นประจำเดือนเมษายนนะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะโอ้ยเยอะแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครับเดี๋ยวผมไม่บอกเดือนวันที่1 เมษายนแล้วกันนะหุ้นเด็ด
อ่าจ้าจ้า โอเคทีนี้ฟิวเจอร์เป็นยังไงบ้างคะตัวซีรีส์ M
ก็มันภาพมันก็ เหมือนเดิมมันอึมครึมมันยังไม่ชัดเจนก็ คือถ้าเกิดว่า ไอ้ตัวที่ใครยังไม่ได้มี position เลยผมก็ยัง ถ้าปลอดภัยไว้ก่อน นะครับก็รอชัดเจนกว่านี้ก่อนคืออย่างถ้าจะ follow ตามด้านรองก็คือต้องรอทะลุผ่าน990ก่อน
อ่า
หรือว่าเซ็ตก็คือ1505
อืม
นะครับแต่ว่ากรณีมันลงหลุด975ทำนิโลอันเนี้ย confirm ว่าจะลงต่อแล้วก็คือค่อย short ตาม
ค่ะอ่ะมี
แล้วก็ใครที่ถือ position ค้างอยู่ก็ยังไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ามันก็ยังลอยมันก็ยังภาพมันไม่ชัดเจนว่าจะเป็นแบบ ฟื้นตัวหรือว่าลงต่อเพราะมันออกทรงๆมากกว่าก็ยังให้รอดูทิศทางก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือง่ายๆคือ990ดี
ค่ะ
นะครับต่ำกว่า976จะลงต่อ
ค่ะ
ถัดไป956ครับผม
อ่ะได้ค่ะคุณอ๋องอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ